เจมีไนน์ นรวิชญ์ชวนแฟนๆ ร่วมน็อคเอาท์คราบหนักในงาน บรีส ศึกสู้คราบหนัก Breeze Stains Fight x Gemini บริษัทยูนิลีเวอร์ไทยเทรดดิ้งจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ซักผ้าบรีส ชวนหนุ่มหล่อหน้าใสสุดฮอตเจมีไนน์ นรวิชญ์ ฐิติเจริญรักษ์นำทีมขึ้นสังเวียนออกหมัดฮุกในงาน บรีส ศึกสู้คราบหนัก Breeze Stains Fight x Gemini พร้อมชวน ห้าสิบ Lucky Fan ร่วมฟินไปกับเกมสนุกๆ แบบ Exclusive งานนี้บอกเลยว่าเรียกเสียงกรี๊ดจนห้างแตก ทำเอาแฟนๆ ฟูลฟีลใจแบบเต็มร้อยที่สยามสเคปค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นงานของ Breeze ครับศึกสู้คราบหนัก ซึ่งนะครับก็เป็นงานอีเวนต์แรกของผมกับ Breeze แล้วก็ได้มีต่อต่อไปนะครับ ก็ฝากเอ่อติดตามผลงานนะครับของผมกับ Breeze ด้วย แล้วก็ฝากเอ่ออุดหนุน Breeze ด้วยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ได้มีเล่นเกมกับเอ่อผู้โชคดีครับกับแฟนคลับ แล้วก็เอ่อมีร้องเพลงครับ มีเป็น feel โชว์มินิคอนเสิร์ตนิดนึงครับ แล้วก็เอ่อจะมีถ่ายรูป benefit กับเอ่อแฟนๆด้วยครับเล่นเกมเป็นไงบ้างเหรอก็ก็สนุกนะ ผมไม่รู้ว่าผมเป็นตัวช่วยหรือเป็นตัวถ่วงนะ แต่ก็เอ่อรู้สึกดีใจที่ได้ที่ได้ร่วมสนุกกับแฟนคลับครับเอ่อผมชอบ Heaven Blossom ครับ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเอ่อ limited edition ด้วย ซึ่งผมก็เป็นคนที่เรียกว่าอะไร เป็น เป็นทาสการค้าของอะไรพวกนี้ ก็คือเรียกว่าอะไร limited edition ก็จะซื้อมาก่อน แต่ว่าด้วยความที่กลิ่นมันมีความชวนฝันด้วย แล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบดมอะไรพวกที่ติด glam อะไรนิดนึงอยู่แล้ว ก็เลยก็เลยชอบกลิ่นนี้เป็นพิเศษ ก็ฝากเอ่อ Breeze Excel ด้วยนะครับ กับแฟนๆทุกคนเลยนะครับ ก็มีหลาย ๆ สูตรเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ที่เป็น limited edition อยู่ก็จะเป็นเอ่อกลิ่น Heaven Blossom ครับ ซึ่งเอ่อจะเป็นเรียกว่าอะไรซองสีม่วงครับ ก็ฝากทุกคนไปอุดหนุนกันด้วย แล้วก็อีกหลาย ๆ หลาย ๆ สูตรที่ทุกคนเอ่อเรียกว่าอะไรเลือกใช้กันได้ตามที่เรียกว่าอะไรชีวิตประจำวันของตัวเองเผชิญมาไม่ว่าจะคราบหนักหรือคราบเบาออกแน่นอนครับ